TawanReview สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะพามาเที่ยวร้านพระบาท RC นะครับ มาดูเครื่องบินคลาสสิกปีกล่างกัน สวยงามมากครับ ร้านพระบาท RC นะครับก็จำหน่ายเครื่องบินอุปกรณ์ RC ทุกชนิดเลยนะครับ สนใจก็ลองติดต่อเข้าไปดู ตัวเครื่องบินนะครับ รหัส หนึ่งสามเจ็ดห้าห้า เป็นเครื่องบินคลาสสิกปีกล่างนะครับ อาการเห็นครั้งแรกเนี่ยผมเข้าใจว่าเป็นตัว Sportster แต่ว่าพี่หนุ่มเจ้าของร้านนะครับ ก็บอกว่าอันนี้เป็นทรงคลาสสิกนะครับ มาดูตัวเครื่องบินแล้วก็การออกแบบกันสวยงามมากนะครับ เราลองดูกันดู เนี่ยลวดลายเป็นเหมือนลายพรางของทหารนะครับ สีสันดูสดใสแล้วก็สะดุดตา เพราะฉะนั้นเวลาบินเนี่ยดูแล้วง่ายนะครับ ด้านหน้าก็จะมีห้องนักบิน แล้วก็มีตุ๊กตานักบินมาด้วยนะครับ อันนี้เป็นของที่ได้มาครบพร้อมทั้งลำเลยนะครับ ดูตัวล่างกัน ตัวล้อนะครับใช้เป็นล้อแบบโฟมนะครับ ตัวฐานยึดกับตัวลำ แล้วก็ล้อหลังเนี่ยก็จะติดกับตัว rudder ตัวปีกนะครับทำเป็นแบบแฟลตนะครับ ด้านล่างเนี่ยเป็นแฟลตคือเป็นแบนเรียบ แล้วก็โค้งเป็นตัว airfoil เพื่อยกตัวขึ้นนะครับ เรามาดูตัวด้านล่างนะครับ ด้านใต้เนี่ยยึดปีกนะครับ จากด้านล่างก็จะเห็นว่ามีน็อตสองตัว เห็นไหมครับ ด้านบนน่ะ ถอดน็อตสองตัวนั้นออกมานะครับ ก็จะมีเป็นสลักและลิ่มยึดด้านในอีก เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เห็นไหมครับ เห็นตัวเดือยสองชิ้นนี้ไหมครับ ก็จะมายึดกับด้านใน เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อดีก็คือเวลาที่เราติดตั้งไปเนี่ยทุกครั้งจะตรงทุกครั้งเราก็ไม่ต้องมามีปัญหาในการพิมพ์เอียงซ้ายเอียงขวาอีกนะครับ ก็ใช้วิธีนี้ง่ายดี ตัวลวดคันชักนะครับ ด้านในเนี่ยเขาติดตั้งยาวมาเลยนะครับ เราจะเห็นว่าเป็นแท่นที่เราติด servo ได้สองตัว ตัวนี้นะครับก็จะเป็นคันชักตัวหนึ่ง อ่า เราก็เอาตัว arm ของตัว servo เนี่ยยึดมานะครับ แล้วก็จะไปพ่วงกับตัว rudder ที่เราเรียกว่าล้อที่เราใช้เลี้ยวกันนะครับ แล้วก็ลวดคันชักอีกตัวหนึ่งนี่นะครับ ก็จะมายึดกับตัว elevator ที่เราเรียกว่า up down ในส่วนด้านหน้านะครับก็จะเป็น แท่นไม้นี่นะครับ เอาไว้ยึดกับตัวมอเตอร์ แล้วก็จะมีบาก ร่องตรงนี้เอาไว้นะครับ มีเอาไว้ทำไมเอ่ย ลองทายกันดู สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ ตัวร่องตัวนี้นะครับ เวลาที่เราติดตัวมอเตอร์ไปเนี่ย มันจะมีสายไฟมาสามเส้น เราก็จะร้อยผ่านรูนี้ลงมานะครับ เพื่อนๆที่เล่นเป็นอยู่แล้ว อันนี้ตอบได้ทันที ด้านในนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ที่เราจะติดตั้งตัว Speed Control เข้าไป แล้วก็วางตัวแบตเตอรี่ลงไป นะครับ ทีนี้ในกรณีบางท่านที่รู้สึกว่า speed มันร้อนเนี่ย เราก็สามารถติดตั้ง speed ที่ด้านนอกก็ได้นะครับ เพื่อระบายความร้อน นี่หุ่นนักบินเท่มากนะครับ เอาละครับ ทีนี้เราจะมาดูชุดไฟที่ใช้กับเครื่องบินคลาสสิกปีกล่างลำนี้กันนะครับ เริ่มต้นนะครับเป็นมอเตอร์ สองสองหนึ่งสอง หนึ่งพันสี่ร้อย เค วี นะครับ จะใช้คู่กับใบ แปดหก แล้วก็ต่อจากนั้นนะครับ เราจะใช้ speed สี่สิบ แอมป์นะครับ อันนี้ก็แนะนำ Hobby Wing Skywalker นะครับ ก็ใช้มาไม่ค่อยมีปัญหาเลยนะครับ ต่อจากตัว speed เนี่ยอย่าลืมนะครับว่าเขาจะต้องซื้อแจ็คด้วย ซึ่งตรงนี้ก็จะใช้เป็น เอ็กซ์ ที หกสิบ ตัวนี้ก็จะแน่นแล้วก็ทนแรงดันแล้วก็ทนความร้อนได้ดีนะครับ แบตเตอรี่แนะนำให้ใช้แบตสามเซลล์ สองพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับ จากนั้นอย่าลืมนะครับ เราจะต้องซื้อ stopper ด้วย เอาไว้ต่อกับลูกคันชักนะครับ ซึ่งลวดคันชักกับ horn เนี่ย เครื่องบินที่ร้านพระบาท อาร์ ซี เนี่ยให้เรียบร้อยแล้ว servo ใช้เป็น servo เฟืองพลาสติก สี่ ตัวนะครับ servo สองตัวเนี่ยจะใช้กับ aileron นะครับ อีกตัวใช้กับ elevator อีกตัวใช้กับ rudder ทีนี้พอเป็น aileron เนี่ยเราทำได้สองวิธีนะครับ วิธีที่หนึ่งคือใช้สาย Y ตัวนี้ พ่วงเลยนะครับ แล้วเสียบเข้าช่องหนึ่งที่เป็นช่อง aileron หรือเราสามารถแยกนะครับ ต่อตัวหนึ่งเข้ากับ aileron อีกตัวหนึ่งเข้ากับช่องห้า แล้วก็ใช้คำสั่งเพื่อให้เขา Copy เป็น Master กับ Slave กัน อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคที่ทำให้มันดูแม่นยำมากขึ้น แต่จริงๆ ถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยใช้ตัวสาย Y เนี่ยพอแล้วนะครับ ส่วนราคานะครับตอนนี้ก็ใน Lazada สามารถเช็คได้ทุกตัวเลยนะครับ คีย์ไปตามนี้เลยราคาขึ้นให้หมดทุกตัว ราคาเครื่องบินคลาสสิกปีกล่างลำนี้นะครับ ก็ลำละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ติดต่อเข้าไปที่ร้านพระบาท อาร์ ซี ได้เลยครับ ผมจะลงเบอร์โทรไว้ให้ทางด้านล่าง ก็ต้องขอขอบคุณพี่หนุ่มร้านพระบาท อาร์ ซี นะครับ ที่ให้รีวิวเครื่องบินวันนี้ให้เพื่อนๆมาชมกัน แล้วก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน บินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ